โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้ โอ้ ใหญ่ใหญ่ด้วย โอ้ โอ้ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะพามาตกสปิวอีกรอบที่แล้วถือว่าโอเคมากนะครับเดี๋ยว มารอลุ้นดูรอบนี้นะครับว่า มันจะโอเคเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ สปิวแม่น้ำเมยครับครับผม โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้ โอ้ ใหญ่ใหญ่ด้วย โอ้ โอ้ ไม่มาเลยครับเดี๋ยว ไม่คิดว่า จะเจอไซส์นี้ครับเดี๋ยว อาจจะเจอไข่อองใหญ่นะครับ ปลาอะไรครับเนี่ย โอ้เกือบไม่ทันเลย ขอดูหน้าหน่อยครับ เบ็ดอันนี้นี่หมุนไม่ค่อยถนัดเลยครับมันเป็นเบ็ดปลายครับ ขอดูหน้าหน่อย โอ้โห ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อย ว้าวไข่อองใหญ่ครับ มาแล้วครับโอ้ ปลาพวกนี้มันแรงเยอะครับ หมดแรงสักทีสิครับ มาแล้วครับมาเลยครับมาเลยครับ มาสิครับ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับเดี๋ยวติดแน่นไหมเนี่ย โอ้แน่นตึ๊บครับ อุ้ย คันฟลายครับคันฟลาย โอ้ ไซส์ใหญ่เยอะเลยครับดูครับไอ้ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย มาแล้วครับตัวที่หนึ่งครับตัวที่หนึ่ง
สำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็มืดละประมาณ6 โมงกว่าๆเกือบทุ่มหนึ่ง ได้ไข่อองมา1ตัวครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งตัวที่โอเคอยู่นะครับ ปลาไข่อองนี่ถือว่าเป็นปลาที่ดึงเบ็ดที่ค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่า แรงมันเยอะครับ มันก็เลยสนุกครับเวลาเยอะกับไข่ออง แล้วอย่างหนึ่งไอ้ตัวนี้นี่เหมือนใหญ่นะครับ แต่ว่า มันก็ยังมีโตกว่านี้ครับ โตเต็มที่ก็ประมาณ2 กิโลครับ ตัวนี้ก็ประมาณ กะไม่ถูกครับผมกะไม่ค่อยเป็น แต่เอาเป็นว่าหนึ่งตัวนี้นี่เยอะสนุกมากเลยครับ อยากจะเจอใหญ่ๆสัก 4-5 ตัวนะครับแต่ไม่แน่นะครับสักวันหนึ่งผมอาจจะเจอก็ได้ครับครับผมงั้นวันนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ ไข่อองครับไข่ออง